ดูนะคะ เห็นไหม
I didn't know what my heart was in for till you stepped into
สวัสดีค่ะเดี๋ยวพาไปดูสวนกันนะคะ แน่นๆนั่นดอกไม้สวยเลยลูก โอ้นี่ ดอกไม้สวยครับ อันนี้เป็นดอกไม้ป่านะคะ นี่ ยังไม่จับนะลูก ไม่รู้น้องจะแพ้หรือเปล่า แล้วพวกนี้ผึ้งจะเยอะมากเลยนะคะ ผึ้งบับเบิ้ลบีแบบตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ช่วงนี้ดอกไม้ใกล้จะออกแล้วนะ นี่ก็จะเป็นต้นแอปเปิลนะ ปีนี้มาวิ่งตัดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่าจะได้แอปเปิลกี่ลูก ปีที่แล้วมาวิ่งตัดผิดวิธีไปนี่ ได้แอปเปิลลูกเดียวนะคะ นี่ก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่ว มีนิดหน่อยนะคะ นี่เจจะให้ดูอะไร มานี่ออสตินดูลูก นี่นะคะ นี่ ladies ดูนะคะ ต้นใหญ่แล้ว ใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเจรอให้มันใหญ่กว่านี้อีกนิดนึง ladies เหมือนกันแต่ว่าคนละแบบนะ คนละสายพันธุ์นะ เจจำไม่ได้นะคะ ว่าอะไรบางทีเจก็ลืมนะ ปลูกเองก็ลืมเองนะคะ นี่มีพวกผักต่างๆ ไม่มีผักชีอยู่หน่อยนึง นี่ทำเป็นสลัดนะคะ คือแบบสวยมาก นี่ นี่นะคะ โอ้ต้นใหญ่มากเลย อันนี้คุ้มมาก อันนี้ทานได้แล้ว เดี๋ยวจะไปอาจจะไปแบ่งเพื่อนบ้านด้วยนะคะ ดูเยอะมากเลย ดู โอ้โห ดูใบนี้ ใหญ่มาก นี่นะคะ ใหญ่มาก จับสิลูกนี่ นี่ ปลอดสารพิษนะคะ ไม่เป็นไรอันเนี้ย เพราะเจไม่ได้ใส่อะไรเลย จับสิลูกฮะ กินได้ไหมลูกกินได้ไหม เจอยู่ใต้ต้นที่เราเฝ้ารอคอยมานะคะ ต้นเชอร์รี่ของเพื่อนบ้านนะคะ ปีที่แล้วเขาปีก่อนหน้านู้นเขาตัดทิ้งนะคะ เดี๋ยวดูปีนี้ว่าเขาจะตัดไหม มันยื่นมาบ้านเจพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะ มันเป็นเชอร์รี่ที่ลูกเล็กๆนะคะ เหมือนกับ มันเป็นเชอร์รี่ที่เขาไว้ทำแยมนะคะ ลูกเล็กๆนะ แต่ก็ทานได้นะคะ ออสตินกินผักเหรอลูก กินได้ครับ บอกสิ กินได้ กินได้ กินได้ลูก กินได้ หืม โอ้ ใหญ่มากๆ
It's almost getting too old. It's so big.
ใหญ่มาก ใหญ่มาก Is it too old, right?
Maybe.
Maybe not.
Maybe not. Yeah. You got two different kinds. You got a darker green.
ดูนะคะ ใบใหญ่มากเลย เดี๋ยวมาวิ่งจะชิมก่อนนะคะ ว่ากินได้ไหม คือแก่ไหมนะคะ บางทีมันใหญ่เพราะว่ามันโตมั้งต้องไปล้างนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าสวยมาก โอ้ ดูนะคะ นี่ดูผักสลัดสดๆของเจนะคะ เดี๋ยววันนี้เจจะต้มหมูด้วยนะคะ แล้วก็กินเหมือนเมี่ยงนะ เดี๋ยวทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็เอาผักห่อนะคะ แล้วก็มีเส้นอะไรอย่างเงี้ย ผักสดมาก
I can never live a life without your love. I can never live a life. Start to wonder if I'll ever be enough. How small am I? Oh,
Dada? Yeah, we played a lot today.
เสร็จแล้วนะคะอาหารของเจวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยเมี่ยงนะคะกับผักสดๆจากที่บ้านนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดไม่รู้แซ่บไหมนะคะ แล้วก็มีบะหมี่นิดนึง มีเชอร์รี่ด้วยนะคะ ตอนนี้เชอร์รี่เริ่มออกแล้วนะคะ มาจากแคลิฟอร์เนีย ส่วนมาวินก็กินสลัดที่บ้านนะคะ ผักที่บ้าน แล้วก็มีเพิ่มผักที่ซื้อจากตลาดนิดหน่อยนะคะ แล้วก็มีหมูนะคะ ส่วนน้องออสตินอยู่ตรงนู้นนะคะ อืม เดี๋ยวมาชิมกันนะคะ นี่ หมูสามชั้นนะคะ อืม ผักสดๆนะคะ อืม อร่อยมากเลยนะคะ หมูต้องติดมันหน่อยๆ เดี๋ยวสุดท้าย
Mm, I'll try.
เดี๋ยวลองให้มาวินนะคะ A little bit spicy โอเค
Mm.
แต่ต้องแบบติดมันอะไรดี this good เดี๋ยวลองให้มาวินทาน เมี่ยงหมูกินได้ but maybe spicy for you.
Mm.
It's a bit, little bit uh, idea. อืมอืมอืม อร่อยผักที่บ้านตัวเองนะ ปลอดสารพิษแน่นอน อืม
Bite.
อืม อร่อย อืม อืม ออสตินอยู่ทางนู้นนะ ทานข้าวไปก็มองออสตินไปด้วยนะ อืม หมานะเฮีย อยากกินเหรอ
Yeah, Daddy's so Daddy's laughing. Well, Daddy's what laughing?
You feel alive, let's hit the